สวัสดีครับพี่น้องป้อมปายสุขุสุขคนมื้อนี้ขอสิพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อยที่สุดในหมู่บ้านเพราะว่ามีอยู่ร้านเดียวนะครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือลูกครึ่งแบบเส้นเหนียวนุ่มนะพี่น้อง แบบว่าผู้ใดแบบมักนัวๆแบบ บ่ต้องปรุงก็ได้เด้ แต่ว่าผู้ใดมักรสจัดจ้านนี่ก็ต้องปรุงนะครับ มึงใกล้ๆเลยตากล้องครับมึงใกล้ๆนี่ก็จะเป็นน้ำส้มของเรานะครับ น้ำตาล little bit ชูรสใส่ในหม้อแล้วนะครับ พริก บอก แล้วก็น้ำปลานิดนึง ผู้ใดมักปรุงก็คือปรุงละผู้ใดบ่มักปรุงก็แซ่บแล้ว เห็นบ่นี่ดูใกล้ๆครับตากล้อง น่ากินบ่ น่ากินมากเลย ก๋วยเตี๋ยวเรืออันนี้คือชามแบบ หินแท้นะฮะชามหินแท้ แล้วก็จะมีถั่วแงกใส่ลงไปเลยครับ ก็จะมีแคบแมว น่ากินเบิ้ลล่ะ หลังจากเขาก็เลยเขาก็จะจิ้มบ้าง เป๊ะแซ่บแล้ว มาเดี๋ยวให้มากินมัน เบิ้งเส้นพี่น้อง เส้นเหนียวนุ่มแห้ง เบิ้ง เส้นไม่แบบ ไม่แข็งกระเดือนะจะบอกให้ เส้นเหนียวนุ่ม สลัดขมนิดนึง สลัดหน้าแรง เป็นบ่ เส้นนุ่มมาก เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อยมาก ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือแบบ 100% แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบ น้ำไม่ขมซีอิ๊ว ถ้าพี่น้องเคยกินกับน้ำไม่สีขมซีอิ๊ว จักบาทอ่ำ
40
ที่บาท เนื้อนุ่ม นี่ใกล้ๆครับเท้ากล้อง เนื้อนุ่ม ลูกชิ้นเด้ง เนี่ย คือกินน้ำลาย มันก็บอกสลัดแต่ที่จริงมันต้องกินกับโหระพาเนาะ เพราะว่าโหระพามันขาดตลาด บ้านนอกไม่ค่อยมี ที่บอกมันเปื้อนอยู่ เอาผักแนวอื่น สลัดช่วงนี้ขม อร่อยมากที่สุด คอยไปกินมาหลายร้านแล้วไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือว่าร้านดังๆ ก็แซ่บ
ร้านเจ้าของ
เอาร้านเจ้าของก็แซ่บตัว สูตรแม่อ้อมตัว ครับหมู เลยอยากมากกับมาได้ หน้าวัดศรีสะอาด มาสากกับเบิร์ด เจ้าของร้านครับปกติ หมด เวลาเท่าไหร่ บ่าย 2เหรอ
ก็บ่าย 2ล่ะ
ถ้าเราจะมาเส้นทางไหน ห้อง เอาครับไปสองทางเลยป่ะ ทำนี่แซ่บ